ต้องขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของทีมงานเอกชัย ราชันย์นะครับ
เรื่อง
ที่ไม่ได้ตามไปดูเราที่วัดพระพิเรนเมื่อคืนนี้
ทำไมล่ะครับ
ตามหลักเราประกาศไปว่าค่ำคืนนี้เราจะทำการแสดงกันที่วัดใหม่พิเรนแต่พอดีเรารู้กระทันหันนะครับคุณอาแดงเราก็เลยคุณเอกชัย
อ่าฮะ
ราชันย์เลยยกทั้งคณะมาช่วยนะครับป่านนี้กูว่าคนที่ยังไม่มาคงนั่งรอดูลิเกอยู่ที่โรงเราที่นู่นน่ะ
จะบ้าเหรอ เขาได้มานี่หมดแล้ว
เอกชัย ราชันย์รับบทบาทเป็นชีมา
เอกชัยมาแล้วเอกชัยมาแล้วเอกชัยมาแล้วจ้า
เขารู้แล้วมาจนจะกลับอยู่แล้วจะไม่เพิ่งจะมาร้อง เชิญนารีครับพบกับพระเอกเอกชัย ราชันย์ครับพระเอกจากวิทยาลัย พระเอกยิ้มหวานมีเสน่ห์ กับเพศตรงข้าม
พระสัมพันธ์กับเอกชัย ราชันย์ครับ และวุรติปิพาทคลายปิ้นร่วมบรรเลง
ผมใส่ สีดำใช่ อยากทำตัวเด่น แต่ใส่มาเพื่อเส้น งานศพ มาเพื่อคนที่รัก ด้วยใจเคารพ สิบนิ้ว สมทบ วันทา เอกชัย ราชันย์ ยกทีมงานมาช่วย เพราะโอกาส อำนวยคืนนี้ ได้ พระเอกนพพล ผู้พี่ มารับเชิญคืนนี้ ด้วยนะ อีกพระเอกดีๆที่ไม่ธรรมดา ทั้งพงนภา ผาภูมิ ผมรวมกวน ชวนเพื่อนในกลุ่ม รับรองว่าคุ้ม คุณค่า อยากบอกสั้นๆว่าคืองานแดงสด พวกเรา ทั้งหมด จึงมา
เสียงตบมือให้กับเอกชัย ราชันย์สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพราะความเคารพนับถือนะครับแดงสดธนูเพชร
โอ้โห
จึงนำศิลปินมาช่วยในค่ำคืนวันนี้
มึงนี่มึงลำหรือมึงบินเนี่ย